คะพื้นที่ตลาดสดเป็นพื้นที่ที่พบการระบาดกลุ่มใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะและมีรายงานว่าตลาดสดย่านบางกะปิ 5 แห่งพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรวมแล้ว 53 คนค่ะขณะที่ที่ตลาดยิ่งเจริญมีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อใหม่รวมแล้วถึง 100 คนค่ะ
ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่ช่วยกันตั้งหน่วยให้บริการประชาชน หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อจากตลาดบางกะปิ 5 แห่งรวม 53 คน โดยนำรถตรวจพระราชทานชีวนิรภัย 3 คันมาให้บริการ ตั้งเป้าหมายตรวจ 1,500 คน คำสั่งของสำนักงานเขตบางกะปิที่สั่งปิด 5 ตลาด มีผลครอบคลุมตั้งแต่ซอยลาดพร้าว 127 ถึง 121 ซึ่งเป็นซอยที่ตั้งของทั้ง 5 ตลาด ได้แก่ตลาดสดลาดพร้าว ซอย 1 ซอย 2 และซอย 3 ตลาดสดบ้านนา ตลาดสดบางกะปิ 3 ตลาดคุณอาภาพร และตลาดบางกะปิสังกัดกทม รวมถึงอาคารพาณิชย์แนวเดียวกับด้านหน้าตลาด มีผลในช่วง 3 วันนี้
คิดว่า ค่อนข้างดีนะคะ แบบว่าให้ตรวจทุกคนเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะให้เจ็บทีเดียวแล้วจบอะค่ะ แบบนั้นดีกว่าดีกว่าต้องมาคอยระแวงอย่างเงี้ยค่ะ
ประกาศว่าให้ปิด3 วัน
ค่ะ
ปิดถ้าปิดก็ปิดหมดเลยมันก็ดีงั้นมันจะได้ดูเป็นเรียบร้อย <laughs> ถ้าหากว่าเปิดเปิดปิดปิดข้างหน้าขายได้ข้างหลังเปิดขายไม่ได้มันก็นั่นเหมือนกับไม่ได้ปิดอ่ะนี่ถ้าปิดก็คือว่าปิดหมดเลยมันก็ดีเหมือนกัน
การปิด 5 ตลาดในโซนบางกะปิ เพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาด และเป็นคลัสเตอร์หลักที่ศบคเฝ้าระวังสูงสุด ขณะที่ผู้อำนวยการเขตบางกะปิ ประเมินว่ามีผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มผู้ค้ากว่า 3,000 คน และลูกจ้างตามแผงค้าและร้านต่างๆกว่า 6,000 คน ไม่นับรวมแรงงานที่เข็นของอีกจำนวนมาก และหากผลตรวจวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม จะเสนอผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พิจารณาปิดตลาดต่ออีก 14 วัน พร้อมเป็นห่วงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการระบาด
เป็นห่วงเลยนะคือหนึ่งเนี่ย เป็นห่วงกลุ่มคนที่อันดับแรกเลยนะครับไปตรวจแล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติที่ผมพูดแรกนะครับก็ว่าไปหลายคนนะฮะสองก็คือ รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยสัมผัสใกล้ชิดกับ ผู้ที่ติดเชื้อไม่ยอมบอก แล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติ นะครับนี่น่าห่วงที่สองเลย สามก็คือ ผู้คนที่อื่นเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามมาตรการทางสังคมเนี่ยก็คือสวมแมสไม่ถูกวิธีเยอะมากเลยฮะสวมใต้คางอ่ะนะครับแล้วผมเจอมันก็ดุอยู่เรื่อย นะครับ คุยกันไม่ล้างมือแอบไปดื่มสุราตามร้าน แอบทุกอย่างเนี่ยคือมาตรการอะไรออกปุ๊บมันจะมีการแอบซ่อนหมดทุกเรื่องตรงเนี้ยที่ห่วงมากที่สุดเลยฮะ
อีกตลาดที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ตามที่ศบคเฝ้าระวังสูงสุดคือตลาดยิ่งเจริญย่านสะพานใหม่เขตบางเขน เจ้าหน้าที่ตรวจเชิงรุกต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม ตรวจล่าสุดที่ออกมาวันนี้ซึ่งเป็นข้อมูลของวันที่ 18 พฤษภาคมพบว่า มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 47 คนและเมื่อรวมข้อมูลผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 18 พฤษภาคมพบว่าตลาดสดยิ่งเจริญมีผู้ติดเชื้อรวม 100 คน ขณะที่คลัสเตอร์ชุมชนย่านคลองเตยผู้อำนวยการสำนักอนามัยบอกว่าขณะนี้ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในชุมชนหรือคลัสเตอร์คลองเตยได้แล้วแต่ยังต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมีแรงงานข้ามชาติมากถึง10,000 คนใช้หลักการ Bubble and Seal ที่จำกัดการเคลื่อนย้ายและตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง ส่วนแรงงานข้ามชาติชุมชนตลาดท่าเรือคลองเตย 37 คนที่ยังตกค้างคาดว่ากทม.จะนำส่งโรงพยาบาลภายใน 1-2 วันนี้ พร้อมยืนยันว่าควบคุมคลัสเตอร์คลองเตยได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ได้แล้วแม้ช่วงแรกจะมีปัญหาบ้างและพรุ่งนี้จะฉีดวัคซีนเข็มแรกให้คนในพื้นที่ให้ครบทุกคน โฆษกกรุงเทพมหานครระบุว่าได้ตรวจเชิงรุกคลัสเตอร์คลองเตย 34,130 คนพบเชื้อ 1,555 คนซึ่งเข้ารักษาแล้วและรอผลตรวจ 6,920 คน ส่วนการตรวจเชื้อโควิด -19 ชุมชนอื่นๆจะเน้นพื้นที่ที่พบการระบาดจำนวนมากและเร็วก่อน เชื่อว่าช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมสถานการณ์จะดีขึ้นเนื่องจากได้รับการจัดสรรวัคซีนเข้ามาเพิ่มเติม 5 ล้านโดสและจะเร่งฉีดให้ได้วันละ 80,000 คน
ขยายศักยภาพใน 25 จุดนะฮะ ใน 25 จุดนี้ตัวเลขที่ผมได้พูดไปก็คือ 38,000 ถึง 50,000 เนี่ย เรายังไม่ได้ใช้ศักยภาพเต็มที่ ถ้าสมมุติว่าเกิดกรณีที่เราได้รับวัคซีนมาเกินกว่า2ล้าน5หรือ2ล้าน4เกินกว่า2ล้าน4สมมุติกรณีที่เราได้รับถึง3ถึง4ล้านสมมุตินะครับเราก็พร้อมที่จะเพิ่มศักยภาพแค่จุดเหล่านี้ก็สามารถที่เพียงพอที่จะรองรับได้ถึง3ล้าน แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้รับถึง6ล้าน ซึ่งผมอันนี้พูดถึงกรณีนั้นนะฮะเราก็พร้อมที่จะขยายจุด
ขณะที่กทม.ฉีดวัคซีนไปแล้ว 519,022 โดส และภายใต้จำนวนจำกัดนี้ต้องจัดลำดับการให้กับกลุ่มเสี่ยงสูงก่อนอย่างพนักงานระบบขนส่งสาธารณะกลุ่มครูและเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค ล่าสุดพบการระบาดในแคมป์คนงาน 3 แห่งคือหลักสี่ 1 แห่งและวัฒนา 2 แห่งโดยภายใน 2 วันนี้จะสามารถตรวจคัดกรองเชิงรุก 6 ชุมชนรอบแคมป์คนงานหลักสี่ให้เสร็จได้ ส่วนการระบาดในเรือนจำ ศบค.แถลงตัวเลขสะสมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่ 3,597 คน กรมราชทัณฑ์แถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อในเรือนจำรายใหม่วันนี้รวม 999 คน จาก 7 เรือนจำ ส่วนเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ 32 คน นายอายุธสินทบพันธ์ย้ำแนวทางการรักษาผ่าน 3 ระดับด้วยกัน คือผู้ป่วยไม่มีอาการให้กักตัวในแดนควบคุม 2. ผู้ป่วยที่ต้องได้รับออกซิเจน ตั้งแต่ระดับต่ำถึงสูง ให้รักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม และ 3. ผู้ป่วยอาการรุนแรงจนถึงเตรียมใส่ท่อหายใจ จะส่งโรงพยาบาลแม่ข่าย ส่วนการจัดหาวัคซีนมาฉีดให้เจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง อยู่ระหว่างการจัดทำแผน